สรุปให้พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย ฟังสร้างสุข สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สรุปให้พอดแคสต์ วันนี้พบกับมิ้นนะคะ ในหมวดหนังสือจิตวิทยาการพัฒนาตัวเอง ชีวิตที่ดีนะคะ มาจากความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็การฟังที่ดีเนี่ย จะช่วยให้เราดูแลความสัมพันธ์กับคนที่เรารักได้ ฟังสร้างสุข Listen with your heart จะพาให้เพื่อนๆนะคะ รู้จักการฟังอย่างลึกซึ้ง ซึ่งเป็นทักษะการฟังที่เราเนี่ยต้องพยายามก้าวข้ามเสียงตัดสินเล็กๆในหัวของเรา เราจะฟังอย่างไม่สอดแทรกนะคะ แล้วก็ห้อยแขวนความรู้สึกของตัวเองไว้ก่อน ทั้งหมดนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะฟังคนตรงหน้าอย่างแท้จริงค่ะ สำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็เขียนโดยคุณเพ็ญจุรีวีรัตนาบุตรนะคะ คุณเพ็ญจุรีเนี่ยเป็นผู้ประสานงานธนาคารจิตอาสา แล้วก็เป็นโค้ชอาสาโครงการ Coach for Change Makers ค่ะ สำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะแบ่งทั้งหมดเป็น4บทด้วยกันค่ะ บทแรกคือฟังให้มากกว่าแค่ได้ยิน บทที่2คือฟังให้เป็นฟังอย่างไร บทที่3ได้เวลาลงมือฟัง และบทที่4เปิดโลกแห่งการฟังค่ะ เรามาเริ่มที่บทแรกกันเลยนะคะ ฟังให้ได้ยิน การฟังให้ได้ยินเนี่ยก็คือการฟังอย่างลึกซึ้งนั่นเอง เวลาเพื่อนๆฟังใครสักคน ไม่ว่าเขาจะพูดเรื่องอะไรอยู่ก็ตามนะคะ เราต้องเปิดรับจริงๆว่าเขากำลังพูดเรื่องนั้น แล้วก็คอยสังเกตสม่ำเสมอว่า ถ้าภาษากายเขา body language หรือว่าสิ่งที่เขากำลังสื่อออกมาเนี่ยคืออะไร แล้วฟังให้เข้าใจจริงๆค่ะ ฟังให้เข้าใจสิ่งที่เขากำลังจะสื่อ เพราะว่าการฟังให้เข้าใจจริงๆมันจะได้ใจเขา บทที่2ฟังให้เป็นค่ะ ฟังให้เป็นนะคะ ก็จะมี ทฤษฎีสัดส่วนของการสื่อสาร หรือที่เรียกว่ากฎ 7 3 8 5 5 คืออะไรบ้าง 7 เนี่ย 7% ค่ะ คือคำพูด 38% คือน้ำเสียง 55% สุดท้ายคือภาษากายค่ะ สำหรับการสื่อสารนะคะ ภาษากายถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด มิ้นเคยอ่านหนังสือเล่มนึงแต่จำไม่ได้แล้วนะคะ ว่าถ้าเราต้องการที่จะ เหมือนตั้งใจฟังผู้ฟังจริงๆอ่ะ ให้เราลอกเลียนแบบภาษากายของเขา เช่น ถ้าเขายืนกุมมืออย่างเงี้ย ก็ให้เรากุมมือเหมือนเขา เหมือนเป็นการลอกเลียนท่าทางค่ะ มันจะทำให้เหมือนเราเป็นพวกเดียวกับเขาอะไรเงี้ย แล้วก็การฟังให้เป็นนะคะ ก็จะมีสุนทรีของการสนทนาค่ะ คือการฟังอย่างลึกซึ้ง แล้วก็ไม่ตัดสินผู้พูดเนาะ ให้ความเคารพผู้พูด มันเป็นการสนทนาให้สัมผัสถึงหัวใจคนพูดอะค่ะ ว่าเรากำลังตั้งใจฟังเขาจริงๆ การฟังนะคะ แบ่งได้ออกเป็น4ระดับเนาะ ก็ระดับแรกเนี่ยคือ I in me ฉัน ที่เป็นฉัน I in it ฉันที่เป็นอันนั้น I in you ฉันที่เป็นคุณ I in now แล้วก็ฉันณปัจจุบัน I in now เนี่ยค่ะคือการฟังที่ได้ยินคนตรงหน้าแล้วก็ได้ยินตัวเองหมายถึงว่าถ้าผู้พูดกำลังพูดอยู่เนี่ยค่ะ เราเนี่ยได้ยินเขาจริงๆคือเราฟังแบบได้ยินเขาไม่ใช่เราฟังแล้วเหมือนจิตล่องลอยนึกถึงเรื่องอื่นอย่างเงี้ย และการได้ยินตัวเองหมายถึงว่าได้ยินตัวเองว่าเรา กำลังตั้งใจฟังเขาอยู่จริงๆบทต่อไปค่ะการลงมือฟังการลงมือฟังเนี่ยก็คือเข้าใจตัวเองแล้วก็เข้าใจคนอื่นเข้าใจตัวเองก็อาจจะเป็นเพื่อนๆก็ได้ว่าตัวเองกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่แล้วเราเข้าใจไหม มันก็จะทำให้เราเข้าใจคนอื่นว่าถ้าเราพูดแบบนี้ไปเนี่ยเราเขาจะเข้าใจหรือเปล่า และบทสุดท้ายค่ะเปิดโลกการฟังการฟังที่ดีนะคะจะสร้างความรักความเข้าใจแล้วก็สันติภาพค่ะการฟังเนี่ยเหมือนเป็นของขวัญเลยเหมือนถ้ามีใครสักคนนะคะมาระบายอะไรกับเราเนี่ยแล้วเราตั้งใจฟังเขาจริงๆเนี่ย มันเหมือน คนพูดนะหรือคนที่กำลังระบายอยู่อะเขารู้สึกว่ามันมีคนฟังเราจริงๆนะแบบฟังไม่ตัดสินฟังด้วยใจจริงๆเขาจะสัมผัสได้ถึงความรักแล้วก็ความเข้าใจที่คุณมีให้เขาค่ะ ขอปิดท้ายนะคะสิ่งที่ส่งผลต่อความสุขเนี่ยคือความสัมพันธ์ที่ดีคนที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีนั้นเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเป็นผู้ฟังที่ดีดังนั้นนะคะเราอาจจะกล่าวได้อย่างมั่นใจว่าความสามารถในการฟังเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญของการมีความสุขของเรา อย่าลืมฟังอย่างลึกซึ้งนะคะเพื่อดูแลความสัมพันธ์ในชีวิตการทำงานแล้วก็คนที่เรารักค่ะ หวังว่าจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย